ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนชื่นนะครับเนาะเอามื้อนี้มาเบิ่งบรรยากาศดูหอประทับปู่ชีปะขาวนะครับเด้อวันที่ 29 ยามมื้อเช้าครับผม ผู้เพิ่นมาให้แนวทางในการเสี่ยงโชคของต่างประเทศมื้อนี้นะครับเด้อผู้ใดรออยู่นะครับเนาะ แล้วก็ให้ค่าแนวทางวันที่ 1พร้อมพี่น้องไปฟังนำกันไปวิเคราะห์นำกันนะครับเนาะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ไปเบิ่งบรรยากาศในหอประทับกันครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้เป็นเสาร์วันที่เท่าไหร่ก่อนวันที่
29 ค่ะแม่ครู
29 เนาะค่ะค่ะวันที่29เนาะค่ะมื้อสันวันดีคือเก่าละมื้อนี้ก็ได้ <laughs> เป็นวันที่29เนาะค่ะคือมื้ออื่น คือวันที่ 30 วันที่30คือเสี่ยจวนเพิ่นจองกฐินเนาะค่ะ
30กันนะครู ค่ะ
ทางวัดหนองดุงพุ่นละเพิ่นอะไรแม่ครูก็สิไปร่วมนำเพิ่น
ค่ะ
แล้วก็วันที่31วัดบ้านเตาไหอำเภอเพ็ญเนาะค่ะ
ค่ะ
เป็นกฐินแม่ครูก็ไปจองนำเพิ่น วันที่31ให้ว่า FC เพิ่นก็ฝากร่วมบุญมานำหลายผู้หลายคนอยู่ค่ะ แล้วก็วันที่7มื้อแห่นะคะอยู่วัดภูเททองที่แม่ครูไปสร้างพญานาค สร้างพระสังกัจจายแล้วมื้อนี้ก็สิพาไปคือเก่าล่ะไปเบิ่ง
ค่ะ
พญานาคไปเบิ่งพระสังกัจจายว่าเพิ่นสร้างฮอดไสแล้วเนาะค่ะ ให้ว่าเพิ่นว่าสิลงสีในหมู่บ้านอากาศมันครึ้มนะย้านฝนตกว่าซั่น
มื้อเช้านี่ก็ฝนตกปล่อย
จังว่ามันก็ลงบ่ได้เพิ่นว่าย้านมันย่อยมันหยังก็จังว่าสิเข้าไปส่องเบิ่งอยู่ดอกมื้อนี้บอกบุญมาเนาะค่ะแล้วก็วันที่9อยู่วัดโนนจำปาเป็นกฐินคือแม่ครูจองอยู่3วัดนะคะ
อืม
3วัดแต่ว่ามื้อวันที่30นี่ไปร่วมกับเสี่ยจวนเพราะว่าเพิ่นจองไว้2วัดของเสี่ยจวนคือวัดบ้านดอนผู้ครับวัด
ๆสาม
ดงสะพานทอง3แม่นบ่
น้องไซด้วยค่ะ
โอ้บ้านน้องใสนำวัดบ้านน้องใสแต่บ่ทันฮู้จักมือเนาะค่ะบ้านน้องใส
ค่ะแม่นค่ะท่านรู้
จักมือใดได้จังแกงใหม่เนาะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้ค่ะเดี๋ยวแม่ครูสินิมนต์ปู่ สาธุนิมนต์ปู่ชีพขาวพร้อมปู่ตาเด้อปู่เอ้ยมื้อนี้เป็นวันศีลวันพระลูกหลานได้ นำดอกไม้ธูปเทียนนำถวายปู่พร้อมทั้ง นิมนต์ปู่นี่กับปู่มื้อนี้ก็ลูกหลานก็มาขอเพิ่งพาบารมีปู่แล้วก็มารับขันลูกหลานนิมนต์ปู่เด้อ อันนี้คือขันนิมนต์เนาะลูกเนาะ มื้อนี้เป็นวันศีลวันพระนะลูกสักการะบูชาดอกไม้ธูปเทียน ร่วมถวายนะลูก บุญหลายสายยาวเด้อลูกเด้อ ได้ซอยกันเฮ็ดกันสร้างทางพุทธศาสนาลูก พญานาคใกล้สิเสร็จสิ้นแล้วเด้อลูก ด้วยบุญบารมีของอีนางหลาพาหมู่สาร พ่อก็เห็นสมควรแล้วเด้อล่ะ สมควรที่จะได้โปรดภายลูกหลาน ชาวโลกเนาะลูกเนาะ ถามว่าลูกหลานสิมีโชคมีลาภบ่แม่นบ่ลูก วันที่ 1เนาะลูกเนาะ
ค่ะปู่
มีลูก มีเด้อลูกเด้อ สิได้ช่วยสร้างพระสังกัจจายองค์ใหญ่เด้อลูกเด้อ ด้วยบุญบารมีเก่าของอีนางหลานำพามาเด้อลูกเด้อ จังได้เฮ็ดได้สร้างลูก ถ้าบุญบารมีบ่สูงบ่ได้สร้างเด้อลูกเด้อ คำสั่งของปู่ชีพขาวเด้อลูก เป็นองค์ปู่ใหญ่ลูก ได้นำพาลูกหลาน ชาวโลกได้ช่วยกันสร้างเนาะลูก เอาดีลูกดี
เออ ปูที่ผักขาวพานไปเลย บาดนี้แม่เสียงปูตาเสียงดังฟังชัด บ่ได้เว้าคอยคือเพิ่นแล้ว บ่ได้ใช้ไมโครโฟน
สาธุ
คนเสียงดังฟังชัดเนาะ ยกไก่ปานใดไก่ได้ยินพอยกไก่ปานใดไก่ได้ยินว่าท่านว่า มาห่าวแต่เช้าแต่พอว่าท่านว่า แต่ว่าในวันก็อยากมาเว้าอยู่นี่เลย ว่ามันธรรมดาเลย เอ้า อาว่าจังไดลูกว่าจังได อาผู้ใดสิถวายหยังกะว่า95 เบิ่งแล้วไว้95อ่ะนั่งเปิดปัดตื้อปัดใจร่วมถวายนะลูกเนาะร่วมสั่งร่วมแปลงน้ำกันเอาพอกะ
ค่ะ
ไหวพ่อนให้ก็ปานให้ก็ดีไม่แห้งให้ไม่โชคไม่ราบไม่โชคไม่หวานให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าทุกผู้ทุกคนได้ลูกเราหันใจได้พออย่าบังได้หลายวันทันฟังคำว่าท่านว่าท่านว่าเอาว่าเอาว่าเอาจากผู้ใดที่งานเปล่าแม่ว่ามาหาให้
ครับ
ว่ามีผลงานเปล่าหรอกพอเบาหรือผู้เดียวนั่น เอาโชคโชคหวานหวานรำรำรวยรวยแล้วลูกเด้อ
สาธุค่ะ
สาธุ
อันนี้พอรับแล้วเรียบร้อย
ค่ะ
อันถือไว้แล้วว่าดิว่าไปเอาไม้แล้ว
ปู เอาไว้ติปู
ไปเอาไม้อีกแล้ว
จ้าสา
มันบ่ท่านได้หลาย
ท่านในหลายโอ
เอาไปซื้อเพิ่มอีกแล้วพวก
้ โอ้โอ้ยสาธุ
เอาเองแล้วเองพอเอาเองแล้วว่าท่าน เอามือนี่เป็นมือฉันวันดีวันที่ชาวเก้าหมดมือหมดเป็นไหมวะ
ค่ะ
ค่ะปู
ชาวเก้าหมดมือหมดเป็นเพราะว่าที่ไปเที่ยวฟังเล่ารู้ไหม
อืม
เขาที่หูจักพอว่าเนาะว่า เพราะว่าที่ไปเที่ยวฟังเล่าข้ามสะพาน ข้ามขัว
อืม
ข้ามขัวไทยเราว่าท่านว่า แต่ว่ามาหาให้คือที่ไปว่าไรหรอก สะพานที่ผ้าหัก นักพุ่งหลายว่าท่าน กับผู้ใดก่อนกับผมพารวยฝนกับว่ามันธรรมดาใกล้ที่คอดแล้วเขาว่า
อืม
นักว่าท่านข้ามขัวว่าไรหรอกว่าท่านเขามีแต่อีพอน่ะหรอกไปผู้เดียวว่าท่านไปกับว่าหนักว่าท่าไปแหละพอเหาะเหินเดินอากาศไปได้ ไปฟังเล่าพอไปฟังเล่าที่ไปชื่ออีหยังพอว่าท่านว่าเอ้าที่ไปหาชื่อน้าไหวมาแกงกันเนี่ย น้าไหวมาแกง ตัวเมืองไทยมันแพงไปถึงเมืองเล่าเลยกว่าเพราะว่า พอสิไปหาทอง ตอบตอบต้องร่องมองมองคนนี้ ไปหาป่าเขาไม่ขาดเขามีตะคือสวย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 งอกมาก ลูกหลานพอหมดทุกผู้ทุกคนนั่น เขากำลังขาย ถือบ่ถือร้าย ถือบ่เราไหวถือว่าแพงได้พูดนะว่าจังสีเลย
<laughs>
มาไหว้ติปู
เราไหวถือว่าแพงได้ ถือพอถือว่าท่านเอาว่าถือพ่อก็เอาแต่ตัวไม่ว่า ว่าถือเท่าไหร่มาไหนเราไหวเท่าไหร่มาเท่าไหร่มาเท่าไหร่มาท่อแขนเขาว่าทั้งทีอ้าวว่าจัง พอถามราคาพอว่าต้องไปถามอ่านนะ เราไหวมาตาเท่าไหร่พอว่า ราคาเขาจากว่า มันเป็นราคาเมืองไทยจากว่าเพราะว่าเขาใช้เงินเก็บ มึงจากเงินเก็บวะ เงินเกลือกระดาษ ว้าวหลายแปลว่าราคาบ่แพงมานะ มาหาเท่งเคยเห็นวะ
บ่ปู
ว่าเคยเห็นนะคือเดี๋ยวพอสิข้าไปเที่ยวแล้ว ขั้นว่าเคยเห็นอาหารการกินน้ำยานอกยาน้ำไม่มั้ง นอหวานนอใหม่ เฮ็ดกาวิ่งเฮ็ดกาด่างแห่งกาวิ่ง ป่าที่เข้ามาหลายครั้งไป น้อหวายขายจากหวาดก็ว่า เขาว่ามือนี้วันที่29ขายเฉพาะมือนี้กับพ่อว่ากัน ขายเฉพาะมือนี้วันที่29แล้วพอแล้ว เอาผู้ขากับคือรถขายได้ ผู้ขากับว่าเอาแพงหลายพ่อคือรถขาย เอาเท่าไหร่พอเขาเริ่มถาม เอา90 บาทว่าท่านว่าที่โทรมาคือแพงแท้ว่ามันว่าแพงดอกพอมันถือเขาว่ามันถือ ว่าท่านขายได้เท่านี้แหละ วันนี้พอปะต่อได้ว่าท่าน เขาขายวันละ90ต่อจาก25 บาทเท่าไหร่นะ ต่อจาก25 บาทได้ว่าพอว่าแต่ไก่ อ๋อขั้นตั้งท่านเป็นอีพอเอา25กับ25ว่าท่าน โดนให้พ่อเถยแหว จาก90เหลือ25 บาท เพราะมีไผถืออะไรได้คันว่ามันพอนะ โดนให้พิเศษว่ากัน25 บาทพอ ขาดครึ่งกระตามมั้ง อยากให้อีพอว่าท่านถือคักถือแม่ว่าท่าน เอาก็เอาพอกับได้ว่าพอกับเลยอุดหนุนมั้ง เขากับเลยว่า เอาแต่อันนี้ว่าพอ เอาแต่น้อไหว ว่าเอาน้อใหม่นะมันไปพ่อว่าทางน้อใหม่กับที่รถไถ ขายถือคือขันว่าทางน้อใหม่ น้อใหม่ขายกองจักบาทพ่อขายได้ถาม น้อใหม่กองว่าจักบาทพ่อเอา20 บาทเขาพ่อดอกว่าทาง กองละ20 บาท ถือว่าถือชุดแล้วพ่อถือชุดแล้วว่าทาง แต่ว่ามืออื่นว่าขายได้ขายแต่มือนี่ว่าทางมา ขายแต่วันที่เช้าก่อน
แกงมื้อนี้เนาะปูหวายกับหน่อไม้เฮา
แต่มือนี่
โอ้
นอไหวแกงใช้นอใหม่
ค่ะ
ไม่แต่นอใหม่กับนอหวายไม่แต่นอหวายกับนอใหม่ แกงใช้กัน
แกงใส่กันเนาะปู
เอาแกงใช้กัน ได้ทุกอย่าง แค่นี้พ่อเขาได้กินเรื่อยๆก็เมื่อวานเขาได้กินแต่ว่ามือนี้ไปเห็นว่างามค่ะ ป้าจังไรจังว่าขาดรถไถพอเนาะ มัดละ90โลต้องเหลือ25 บาท ถือว่าถือคักอย่างไรหาถือว่าไร ไรเท่านั้นนะ ได้คักได้แน่กันยังวะ นั่นล่ะ บาดนี้ไปเที่ยวฟังเล่าบาดเนี่ยต่อไป บาด พ่อสิกลับมาได้บาด
อ่า
กลับมาไปใช้ได้ว่าทั่วประเทศอีพอคือไปได้ว่าที่หวังที่แขกไปยังสิไปว่าไรค่าน้ำมันก็ว่าได้เสียค่ารถก็ว่าได้เสียค่าเครื่องบินก็ยังว่าได้เสียอยู่ นั่งเถอะเอาขาคืนหาคนนะว่าไม่ใครว่าถามเอาน้ำพอจากห้องนี้ล่ะ พ่อก็ว่าสิให้ค่าเครื่องบินเขาแล้ว ถามมาถามพ่อก็จกเงินไว้ถ่าเขาเอ้า สิให้ค่าเครื่องบินเด้อผู้ไปทางไกล ก็ริโตนเขาเนาะ พ่อก็เตรียมเงินไว้ให้เขา เตรียมไว้เขาก็ว่าถามไหม แปลกเนาะแปลกว่าผู้ใดว่าแปลกว่า แปลว่าเครื่องบิน เมื่อไม่ถึงบินขึ้นรู้จักว่า รู้จักหมายเลขเท่าไหร่วะอีนั่งนกเพีย รู้จักว่ารู้จักหมายเลขขึ้นวะ
รู้จักถามปูและหมายเลขเครื่องบิน
หมายเลขเครื่องบินมันไปทางไกลเนาะอ๋อ ไกลเติบเขาเอานี่หมายเลขเขียนไว้ทางหน้านี่ เขียนไว้ทางหน้าว่าจังคือ399เขียนไว้ทางหน้าว่า399หมายเลขเครื่องบิน เพราะว่ามันไปทั่วประเทศไทยเนาะ เอาเราไม่หมายเลขของไทยของมันได้จังจังจะคืนได้ ขั้นจังจังกับคืนว่าได้399เขาว่าจองตัววันที่29เขาว่าจังที่ไหม
ให้ไปจองวันที่29เนาะปู
ว่า ได้เท่านั้นน่ะ เอ้าพ่อกระเจ้าได้หมายเลขทั้งมา
29 กับมื้อนี้ตัวนี้ปู
แต่เมื่อนี่แหละว่าแม่มืออื่นไหมขั้นมืออื่นเป็นวันที่30อยู่ ขั้นมือนี่เป็นวันที่29ขั้นมือว่านเป็นวันที่28ก็ยังว่ามาทางเป็นเนาะ มืออื่นผัดวันที่30มือฮื้อผัดวันที่31มือต่อไปผัดเป็นวันที่1วันที่ ลูกหลานแต่รวยรวยและก็รวยก็นะ เพราะเราถือใจแท้เขาว่าแต่ ที่ว่าได้มาเลี้ยงทิพย์อีหลีที่เขาว่าทางพอว่าเลี้ยงทิพย์เอาว่าทางว่า มาเรียนทิวผู้ไหน ทุกผู้ไหนอยากมาอธิษฐานที่บ้านแม่ครูบ้านเลขที่เท่าไหร่ บ้านที่หนึ่ง
วันที่1เนาะปู
อันนี้วันที่หนึ่งมาเรียนทิวแต่ว่าต้องจับบัตรทิวเลยอีนั่งนกแก่ว่าเขียนเอกแล้ว
จ้าปู
ว่าเขียนเอกเขียนไว้ได้ เขาที่หยังเขา บัตรทิวเนาะ
บัตรคิว
บัตรทิวหมายเลขไหม
บัตรคิวปู่
บัตรทิวนี่ หมายเลขคือเอา90 คน
90 คน
เอา90 คนแล้วลูกแล้ว วันที่หนึ่งเลย
อืม
เขาว่าเพราะว่าเรื่องจำกันจำกัน วันที่แรกเพราะว่าที่เอาที่สิบมา วันนี้ลูกหลานพอมันหลายคนเนาะ มันหลายคนว่ะ เขาก็เลยว่าอ่ะจัก90เข้าไปเฮ็ดบัตรคิว90พอดีแล้วอย่าให้มาเกินแล้ว คาดไว้ มันที่กายไว้น่าจังสันว่าไหนดิ กายที่โม่งว่าไหนดิ90 บาทต้องจัดให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อย แล้วจำไว้เด้อ มันน่าสงสัยไปบาท ตรงไหนสงสัยไอ้อย่าง พ่อที่ไปเบิ่งพระยานะ โออนันตนาคราชถือโกธนาคราชตอนนี้ จ้างได้ผลหน่อยละพ่อจ้างได้ผลมาว่าที่น้อยไอ้หยัง
แดดออกแล้วปู แดดออกแล้ว
มันว่าง่ายหนักมันว่าง่ายหนัก โออนันตนาคราชถือโกธนาคราช อยากเบิ่งนั่งรัก
โอ้ ขอบคุณนั่งครับ
อยากเบิ่งนั่งรักที่ไปร่ำให้ฟังว่าจากไอ้นั่งหมาว่า เอาคดีคือกันไปคดีคือกันแล้วเรา ว่าเป็นยังหลัก
ปู
พ่อก็จะไปเบิ่งช้างเฉย
ปูกันน้ำดอกอ้อจ้ะ
เอามาเบิ่งช้างเฉย ที่เฉยของชื่อวะ
ครับผม
ไปเบิ่งพระถังกระต่าย พระถังกระต่ายทางหอดไทยแบบพระถังกระต่ายพุ่งไง ว่าไงจังไรโอนเงินโอนข้ามคือมาให้ลูกให้หลานพุดคือมาว่ามันเข้ามาด่าแล้วลูกเรา ทำทองพระโลงก็เลยทองพระโลงเขาว่า เอา หายไม่ถูกไม่หลับไม่ถูกไม่หวานทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อ
สาธ
เอาหายเมื่อไหร่น้องหายพ่อไหนมากิจการงานจะเริ่มก้าวหน้าแล้วลูกเด้อ
ุ สาธ
ทางไมุ่ดีใจลูกเอา
สาธุ
ครับผมนะครับเนาะตามนั้นครับผมสำหรับแนวทางต่างประเทศนะครับเด้อ เอาสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ